ทักทายสวัสดีเช้านี้นะครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ผม ร้านผมก็ จะมีอยู่2ร้านนะครับผมแต่ร้านที่ถ่ายนี้จะเป็นร้านที่สาขาอำเภอหนองบัวนะครับผม บรรยากาศก็ จะอยู่นอกตลาดนิดนึงครับผม แต่ก็ติดถนนหลักอยู่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือ ป้ายร้านนะครับผม แล้วก็ส่วน ด้านในนะครับก็ จะเป็น ร้านนะครับผม ก็ จะทำ กิจการ อาหารสัตว์นะครับผมก็อาหารหมูอาหารไก่อาหารหมาอาหารแมวนะครับอาหารนก อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ สนใจผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายได้นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหน้าร้านกันนะครับว่า แถวนี้บรรยากาศเป็นยังไงเอ่ยนะครับ ก็ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นถนนเส้น225นะครับ นครสวรรค์ชัยภูมินะครับผม ถ้า หันหน้าไปทางนี้นะครับก็จะเป็น มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์นะครับผม ถ้าเราหันหน้าไปทางนี้นะครับก็จะมุ่งหน้าไปสู่ชัยภูมิ นะครับผมอันนี้อยู่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม โอเคก็เป็นบรรยากาศยามสายๆนะครับ ยามสายๆยามเช้าๆ ก็มาถ่ายให้ชมกันนะครับผมวิถีชีวิต นะครับผม ก็จะมีรถสัญจรบ้างนะครับผม ทางนู้นก็รถสัญจรนะครับ โอเค ส่องไปหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม โอเค ก็ทักทายกันนะครับผมแจ้งการเคลื่อนไหวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อาหารสัตว์หรือวิตามินอาหารเสริมสัตว์นะครับผมก็ อุดหนุนใช้บริการได้ครับผม ครับขอบคุณครับผม